อย่าอัดต่อเบาพื้นคน
เก้มันบ่ได้รับบ่ได้นอนแล้วแต่ว่าก็ป่วยอยู่ประมาณ2 อาทิตย์อยู่
ล้านหานั่น
เขาตัวมาเป็นเดือนละเดือน
ตัว
เอ้าใช่ไปน่ะ
เราอัดคลิป แล้วเราสิบอกพื้นคนเลยบอกว่าอะไรซ้ำ
ลบถิ่มเด้อ
ซื้อพากันกินหยังกระดอดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่อยู่บ่หลับบ่นอน
ขอแผนกจอครับ
โอ้เงิดอยู่พะนะ
แผนกจอ
ยิ้มเนี่ยคือบ่
พอยังยิ้มไปทางไหนล่ะล่ะซ่องข่อย
โทษแม่
ว่าแม่นป่วยใจเหรอติน้ำมัน ฮะ ป่วยใจน้ำผู้แสผู้สาวเหรอบ่
ได้กินบ่อนไข่มดแดงแม่
แม่มึงสิเป็นยิ้มผู้เก่าบ่
สาวยิ้ม
ว้าวแซ่บเนี่ยนี่ป้าก็ได้กิน
แต่มายืนมา
จักรจันทร์อีกเนาะได้กินน้ำเหล้าอยู่
เดี๋ยวฟัง ไข่มดแดงไหม
เออ
อันตอนนั้นคือพูนตะกร้าเลยตะกร้าบักใหญ่เลย บ่นี่บ่มีคนกินบ่นี่ ร้านสาว
เอาไฟอันนี้เอามาเฮ็ดหยัง
ยิ้มยิ้มมา เพิ่นเอาไปว่าบักลาเอาไปแม่ว่าเพิ่นว่ากินหน่อยว่าเอาไปเดี๋ยวป้า
ไฟอันนี้เอาดังมาเฮ็ดหยังนี่
วันนี้มันจับเขามันมีแต่แม่ไงวันนี้ตื่นเช้ามาไป เกี่ยวไปก้อยไหม ข้างล่างมันนี่มีแต่ไข่ผักเต็มอยู่วันนี้
เดี๋ยวมาจับในถ้วยแก้วมันสิเหี่ยเด้
แม่ไข่ตั้งไว้ข้างหน้า
แม่ไข่ไว้เต็ม
มีแต่ไข่
ผมว่ากินเตาติว่าคุณกินเตา
ระเบียบผู้ขังเลี้ยง
มันบ่อ้วนจังได้มันพากันกินตั้งแต่ซีนย่างเนื้อย่างเนาะสู
ไปทำงานคือทำงานใช่ไหม
แม่กินน้ำมูอีก
เวลาพักคือพักแม่
ต่อไผบ่กินเป็นเป็นจังซี่
แบ่งเทศมาแบ่งเทศเลย
แม่ไผเราเป็นรุ่นผู้เฒ่าสมัยรุ่นเก่าเรากินบ่เป็น
โอ้โหนี่หมูน้ำตาลเนี่ย
แขวบ่ดี
คือว่านั่งดีๆหน่อยไหม มึงไปตั้งไฟไทยนั่นจังได๋
พระเจ้าดังมา
เทศแบ่ง
หิวไปตั้งทางอื่นในเปียงมาตั้งใกล้ใกล้คนเป็นตะแต่เหียเป็นตะถอยมาเหยียบแถ
แบ่งระวังด้วยนะแบ่ง
แก้ม
เอาไปตั้งทางพุ่นแหม่พุ่นแหม่
อ้าวมันกินของ
ถอยมาอีกถอยมาหาอีกถอยอีกเดี๋ยวเข้าไป
จะไปตั้งใกล้ดากรถกูเด้อ เพียเอามาตั้งเพียเพีย โอ้ยไปตั้งใกล้บักโออีก
มันร้อน
ไปอีกง่ายอยู่
นี่ไม่น่าเอาสินะ
พี่เอา
นี่นะ
เห็นว่าเนี่ยบ่ไกลหนึ่งก็มาตั้งนี่เลยนะ มาตั้งทาง
เอาพี่น้อง
พี่แม่
กินลงไป
งอถุงทำ
ดาราซองข่อยบ่เห็นเลย
เทลงน่ะเทลง
สงสัยไปสลบสลายอยู่กับผู้สาวทางไหนเนาะเนาะ
เออมันแล้ว
เป็นใจ
เอานี่ออกด้วยเอานี่ออกนะ เอาตัวนั้นออก
ฮะ ตุ้ย
ครับ
ลุงเธอไปไสล่ะ
เต้าบ่
อืม
ตอนนี้นางกำลังมีความรักอยู่
โอ้บ่ไหวบ่ไหวค่ะแนวนี้บ่ไหวเลย
เดี๋ยวผมจะไปรับมานอนกับแม่อยู่
โอ้ย เดี๋ยวนี้กะจิตกะใจบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่ได้คิดหยังเลยคิดแต่นำผู้สาวอย่างเดียว
เบิดเลยแม่
ถูๆๆนะ
บ่มีแม่แกดูแม่
ผมบ่ทันแก่ก็บ่มีสิ
อีหยังคือสิ
เอามันมาถูๆๆๆนะ
กินสายกินสาย
เปลี่ยนกระทะเลยเปลี่ยนกระทะเลย
ข้าวใหม่แล้วนี่
เอาเปลี่ยนกระทะไม่เอามันหามันอันซื้อน้ำเขาเขาต้องเอามันมาให้น้ำเด้เป็นชุดน่ะ
บ่เหลือแม่มันเบิด
น้ำแบบนั้น
ไหน
มันเบิดแม่คนกินหลายเบิดเลย
ไปเที่ยวไปเที่ยวเบิร์ดร้านเที่ยวเบิร์ดร้านเลย
ใหม่ทั้งนี้บ่มักได้แม่
เออเปลี่ยนกระทะเลยตุ้ย
เอามันใส่
น้ำก็บ่ใส่
เจ๊คือบ่กินหอยนี่
เออเดี๋ยวยายสิไปกินไม่จะเฝ้าเดี๋ยวแข็งท้อง
เจ๊บ่กินเดี๋ยว
ว่ามันกินอยู่นี่สองเราสามเรา
กินกับกินเขาก็มีภาพอยู่โรงพยาบาลเที่ยวนึงกลับมามานั่งกินกันอยู่นี่เที่ยวนึงสองเที่ยว
หมูอยู่ระเบียบ
เอาพี่น้องเลิกไปไหนก็บ่เลิกร่วมความตั้งใจ
กินจนได้เนาะ
กินจนได้พะนะบ้าวตุ้ยโพดโพบักโม่บักแตง
เวลางาน
เอ้าโพดโพแม่แบงบ่เห็นมันโพดโพจักเทียกินอย่างเดียวติมึงอ่ะ
โพด
โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะ เอาเอื้องกับมีที่ทางนั้นเอื้องกับมีแม่งเอื้องกับไม่กินน้ำหมู
ใครบ่ปากขึ้นซะ
โพดพวกแต่เด็ก
เดี๋ยวไปกินหอยกีบ
แล้ว
เดี๋ยวไปกินหอยกีบ
ก็ตายน้ำเนี่ย
ไปเขาห้องน้ำก็ได้ยินเสียงอยู่หุ่นแหม
ยามมื้อเช้าติ
โพดโพอยู่หุ่น
ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นไปแต่เด็กพุ่นติเอาเด็กน้อยมันก็เห็นเฮาย่างกายมันก็โพดสูๆๆแม่สุภาพมาแล้วโพดโพดบักโม่บักแตง
ปวดจ้าฟาด
ว่านนี่โพดโพดเด้อหล่อนนะลง10คลิปจ้าหล่อนนะเจ๊10คลิปรวดแล้วเพิ่นนึกว่าเพิ่นเว้าเล่นนะแม่นะ
ข่อยว่าสิเอา10คลิปข่อยเอา10คลิปเลยมื้อวานนี่10คลิปดีๆ10คลิปจริง ๆ เลยมื้อวานนี่ปาด10คลิปได้จังไดซั่นนี่
เฮ็ดได้จังไดห่อนเงินเจ๊บอดว่าแม่ห่อนเงินห่อนเงิน
เออ
เต้ายิ้มตัวนี้เล่านานเราอยู่โลกของเรา
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวดอกโลก
ไหนบ่ว่างไหม
โลกของเราบ่ไหวเลย
เดี๋ยวโลกของพึ่ง เดี๋ยวเนื้อมันเศร้าเดี๋ยวพาลงมาปรับทัศนคติก่อน
ต้องเอามาสัมผัสก่อนบ่ได้บ่ได้บ่ได้หรือสิเป็นไปไฟทางเขาหุ่นตัวนี้
ใช้อยู่
เป็นไปหลายไฟทางเขาหุ่นติบ่แม่นแล้ว
ที่ลงอะเด้อยากลงอะเด้
อ่า
เขาลงเปล่า
บ้านนึกออก
อยากลง อยากลงย้อนหยัง
นั่นล่ะที่แม่
ที่ไปขายผัก
ที่ขายผักขายหยังนั่นล่ะ
ได้ยินเขาเว้าก็สิไปนำเขา
จังหวะ
คือได้ยินอันหมอตวงมานั่นล่ะ อันหมอตวงอ้อยก็สิไปนำหมอตวง
ปลาสาออกบ้านอยู่แล้ว แต่เขาเจ้าสิลงสาใดสาใด
งึดอยู่
สาอยู่นอกบ้าน บ้านอยู่ทาง
ลาวเป็นโรคอ่อนไหว
เขาบ่ลง 5 ปีเลย
ผู้ใดว่าจั่งใดลาวก็ไปนำหมด พ่อใหญ่ยินนี่
พาแม่ไป 2-3 ปีแล้ว
เขาบ่ลง 4-5 ปี
เอ้า แก้วหูผมถือ
คันผู้ใดอันเนี่ย
แต่เลิกยัง
คันผู้ใดอันเอาอันถูกปลานิ่นมาเลี้ยงไปสอนกุ้งเนาะ
มันพากันมักอีหลีอีหลอเนาะ เนื้อย่างเนาะ
ขาบวม
แม่บ่กินดิ
บ่ กินบ่เป็น กินเป็นแต่ซาบู
ยังไงนี่ ซำนี้มัก
ซาบู
โอ้ ซาบูก็ 400 พุ่นเนี่ย
กินเป็นแต่ซาบูกับอันอีหยังก็อยู่ในโทรทัศน์ <laughs> โอ้ อยู่ในโทรทัศน์พะนะ อยู่ในโลตัส <laughs> อีหยังก็เขาเอิ้นแม่ตุ้ย
ยัง
ยังแม่
อยู่ในโลตัสนั่นแหม เขากินอีหยังก็ เอ็มเซหั่นละ แม่กินเป็นแต่ซาบูกับเอ็มเซ
MK
โอเคว่า
ไปเฮาไป จักมื้อไปกิน
มีเจ้ามือเลี้ยงกันบ่ได้มาหลายๆ อันบ่
300 พอบ่ล่ะ
โอ้ย กะโพดดอก
กินบูชาผม
ซาบู ซาบูก็บ่มีหยังดอกเนาะ มีตั้งแต่กุ้ง
ค่าแรง 400 ไปกินชาบู
มีกุ้งแล้วก็มีหมึก เออ หมึกบ่มี ฮะ
ค่าแรง 400 ไปกินชาบู
เอากินก็บ่ผิดแปลกเด้ล่ะ
เกิดมาชาติหนึ่งเนาะ
เออ เขาไปกิน
400 นะ
อันแต่ค่าแรง 200 เขาก็ไปกินได้ตัว ภาษาหยัง คันอยาก จีแต่บ่อยากตัว
อิ่ม
เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็ก เขาว่า
กลัว
อืม
โอ้ เรื่องตาย ตาย ตายไป
บ่
ตาย
เอาหมูสองหน่อย
นี่เนี่ยหมูเนี่ย
ย่าง
ย่าง โอ้ ต้มไปเลยลวกเลย
เอาไอ้บ่ ว่าเห็นแต่เพียงขวด
เอาขี้หมูนี่เห็นไหม
นี่หมูนี่
เอาพี่น้อง เบิ่งทีมงานดู บ่พากันหลับ บ่พากันนอน ดึกปานใดก็อยาก ดึกปานใดก็กิน
บ่ล่ะ เผ็ดหลายบ่
เนี่ยหมูธรรมดา
มันหมูธรรมดานี่เนี่ย
เนาะ แต่กี้เฮานอนแล้วตัวป่านนี้
นอนเป็นหยังเฮ็ดเวียกลาก
อันนี้
แม่ครับนอนมารับตี 3 ลุกเมื่อไหร่เด้อสิคุยนะ
อันนี้ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็บ่นอน
ตี 3 เขาบ่รับอะโทรมา
ยังแม่แต่นู่น 5 ทุ่ม 6 ทุ่มก็บ่นอนกันตัว
พี่น้อง บ่แน่ดอก คันเทื่อฮอด เทื่อฮอดตี 1 ตี 2 แม่สุภาพสิ นอนบ่หลับก็สิขึ้นมาไลฟ์สดคือเก่า
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
เจ้าสิไล่
หัวอยู่ผู้เดียวหัวอยู่ผู้เดียว
หัวอยู่ผู้เดียวเด้อขอยังว่าเวียกว่าการงานบ่สร้างอยู่
ไปเนี่ย
ผู้ใดมาสั่งกา
โอ้ยเห็นว่าข่อยเป็นบ้าก็มีผู้เป็นบ้านำข่อยคือเก่าเลย
เขาด่าไม่ดอก
ผู้ใดมาสั่งว่า
เจ้ามาโรงพยาบาลเขาว่าไม่แม่นนี่
ไม่ใช่มี
เขาด่ามาเขาด่าถือเลยอย่าไปด่าเขาขึ้นดอก
คนหัวใจเสือจ้า
ผู้เป็นเป็นไปบ่เป็นหยังดอก
เฮ้ยเนาะแม่เนาะ
อืม
จะสิว่าแนวใด
แม่นร้องเพลงก็บ่ถือหรอก
โอ้ยอย่าบ้าเด้อเดี๋ยวนี้ข่อยสั่งไม้เขาแล้วเดี๋ยวนี้มาลองคาราโอเกะ
เจ้าสั่งไม่ไม่ดี
สั่งไม้
สั่งไม่ 4,000 แม่
สั่งไม้ 4,500 4,500 สั่งไม้คู่ละ 4,500 แล้วเด้
คือเบิ่งเอาโอ้โห
จ่ายไปแล้วหมู่บ้านนี่
ตัวเดียวกันก็ไอ้ไฟมันเล่นคอนเสิร์ตมันดังแอะฮะนึง
20อ่ะ124ดีอ่ะ
เออ
แม่สั่งแล้วสั่งน้ำพอไผ่
ยืดหลายเนาะ
โอ้เสือปลอมอ่ะ
แล้วว่าอีหยังเกาะอีหอหยังอ่ะ
ก็จะว่า
ชั่ว
เพิ่นก็ว่ามันอย่างดีนั่นล่ะ
สิมาเลี้ยงสิมาร้องกับผัวติ
บ่แล้วก็ลองเล่นเจ้าของนี่แหล้ว
เอาเพิ่นร้องเพลงหยังก่อนแม่ตอนเพิ่นร้องแม่ตอนนั้นแม่รักที่จริงอิหยังก็มีเพลง
มีผัวแล้วพี่ก็ยังรัก
นึกว่าสิลูกยาง
หน้าด้านหน้าทน
หน้าด้านหน้าทน
นึกว่าสิลูกเลยเว้ย
เพิ่นร้องอยู่มื้อนั้นมีผัวแล้ว
เอาบักตุ้ยก็อยู่หันเด้เนาะตุ้ยเนาะ
ไรไม่ไหมนั่นแม่ใส่เสียสีแดงแน่มื้อนั้นเนาะ
เสือไล่
มีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม้พี่อกหักรักษาไม่หาย จะคอยทูลหัวจนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน
ไม่ได้ร้องได้
แก้ปวดเลยหน่อยบ่
โอ้ยแล้วลองจบเสยแม่
ว่าแต่ไม่จริงเราร้องเลยเด้
แล้วลองมาได้เด้
รักพี่เรื่องผมไปลอง
รักพี่ลึกเออรักพี่ลึก เมื่อวานที่น้องแต่งงานขันหมากแห่พานไปทั่วถนน <laughs> ได้ยินเสียงโห่แม่พี่แทบดิน ด้วยความบ้าบิ่นอยากจะกินรถยนต์ <laughs> พี่อยากตัดจิตตัดใจก็ตัดไม่ได้ มันยังไงชอบคุณ <laughs>
ร้องเพลงได้
ความบ้าของพี่ไม่มีกำหนด ถ้าสงสารไวพจน์จะพาไปรดน้ำมนต์ <laughs> แล้วก็ร้องเพลงนี้จบอีหลีเด้แล้วก็เพลงอัน
แม่มันมีน้ำผ้าจบเนาะ
เออ
บ่จบดอก
เราก็เพลงอันนั้นอีหยังเอาแม่ห้างดีกว่าผู้สาวแหม
เขาเดือนหกตะกี้ผมจำได้ว่าไปรับมันห้วยเม็กอยู่อำเภอห้วยไอ้บ้านห้วยเม็ก
เอาแม่ห้างมันสลาดสะเหลียวคันเตาะบาดเดียวกะลมลงปางงาง
เขาเดือน
เปียกดิ
ตอนเพิ่น
ตลกเปียก
เราร้องเพลงจบเสยแล้ว แต่เก่าเราร้องมาจบเลย
นอนตึงนอนตึงนอนตึงหัวหลอ
มีผู้ ว่าเราร้อง
ปล่อยอย่างของ
เออเนาะ
แฝงอยู่หั่นล่ะ
มีสิ่งแอบแฝงบ่
แม่น
โอ้
เป็นบ่อีแอบแฝงแล้วสิ
จังซั่นติ
ตามหาเฮาอยู่นะ
สิงตาน้อย
เออ
สิงตาน้อยลบปั๊บเลยติ
เฮาหั่นซ่อมเบิ่งอยู่บัดนี้เขาได้ร้องเพลงอัน อีหยังอัน มนต์แคนน่ะนะ
อ่า
ก็เลยร้อง เราเลยตอดง้อหม ม่วนอยู่ ทรงม่วนอยู่ ทรงเป็นอยู่ก็ทรงม่วนอยู่นะมื้อนั้น
เออ ส่งซืนว่าติ
ก็มื้อแม่มาเบิ่งหั่นล่ะ
เออ มื้อนั้นเราร้องเพลงมาแม่นติมื้อนั้น
แม่น
ส่งซืนเด้เนาะ
ก็ชวนเพิ่นนี่ไปหาทางพระทางเจ้าซะก่อน ก็ว่าอยู่เด้
สิว่าในมื้อเราเว้าได้มื้อ
บ่มีคนไปฮ้องใส่ว่ะ บ่มีคนไปฮ้องอยู่บ้านหมู่เก่าว่ะ แต่ก่อน
บ่มีผู้ด่า บ่มีผู้ด่าสูแม่นบ่
เสียงมอไซค์ในห้องจะโตแล่นไผแล่นมันแหละ อีสามคนนั้นแล่นหนีออกไปกัน
คันได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอันมอเตอร์ไซค์ไป ขี่หดตดหายเลย
เอานั่งกินอยู่สิ กูนั่งกินอยู่สิ แล้วเราขี่รถมาแล้วสิแนม แล้วสิสิงตาเบิ่งเลย
เออ แล้วสิมาจ้องเด้ จ้องสูเด้นี่ สูมานั่งกินอยู่นี่
กูได้เนี่ย
แล้วสิมาจ้องเด้
ถามเด้ กินข้าวกินน้ำแล้วไป ถามเด้
แล้ว
ย่านแต่บ่ได้กินข้าวนะ เฮ็ดไหน
โอ้ย เดี๋ยวนี้แล้ว <laughs> ไปเบิ่งสภาพมื้อนี้โลด
บ่ไหวแล้ว
แล้วบ่มีแฮงมาด่าสูแล้ว
หมดกำลังแล้ว
แม่นเล่าดี แม่นเล่าเซาเดี๋ยวนี้ เล่าก็บ่มีแฮงมาด่าสูได้ไวปานใดดอก
มาโลด
อายุเราก็ 66 แล้ว 67 แล้ว
67 ปีนี้
มันเกิดก็ไม่เลื่อนตัว เกิดก็ปีนึง
คือว่าเลขสิออก 67 ว่าติ
ปลาหมึกอัด โอ้ย ยังก่อน
มันสิโกออกบ่รุ่น
เอาแต่ปลาหมึก
ออกวันนี้ก็จะออกบ่รุ่นเด้อตัว
เอาผักวะ
เออ
เอามือกล้วยเพิ่น
บ่ เอาแต่ปลาหมึก โอ้ย ปลาหมึกยัง
ปลาหมึกกล้วย
อย่าอย่างมันสุก
หมึกดอง
อย่างมันสุกมันหยาบ
หมึกดอง
แต่แซ่บอยู่
ปลาหมึกดอง
เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ กินข้าวอิ่มแล้ว แต่ว่าหมู่นี้บ่ทันได้อิ่ม โสกันไปเรื่อยๆ สาเกิน เอา เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้ใบบักกูด พร้อมทั้งหมากกะลุง <laughs> เอา โพดโพแม่ โพดโพแม่ ก่อนสิไป ตุ้ย
โอ้
ก่อนสิไปโพดโพก่อน
โอ้ ม่วงเกิง ชั่วจาดฟาดบึ้ม
น่า จักหน่อยแม่เจ้าก็สิเป็นบ้านอนจังซี่ล่ะ นอนอยู่เดียว
เอาไปละค่ะ
เดินเดินเดินมานั่งเบิ่งคลิปเจ้าของแล้วมานั่งหัวเราะเจ้าของ
หัว